สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือ2แอคคอร์ดมือ2นะครับกับผมนะฮะบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมาอีกหนึ่งคันนะเข้าใหม่นะพี่นะครับตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับนี่ตัวนี้เลยนะฮะ คันเก่าๆที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับรีวิววัน 2 วันนะฮะติดจองไปหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นคันสีขาว คันสีบรอนซ์นะครับคันสีดำนะฮะ 2.5 G นะครับปี 2019 นะครับโอ้โหยอดฮิตจริงๆพี่รุ่นนี้นะครับนะใครที่กำลังมองหารถขับสนุกสนุกนะฮะสักรุ่นหนึ่งนะครับนะฮะก็ ดู 2.5G ไว้ได้เลยนะครับ 2.0G ก็เน้นใช้งานทั่วไปนะครับนิยามของมันแล้วกันนะฮะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะให้ไวราคาเดิมเลยพี่ 799,000 บาทนะคันนี้ออกห้างอยู่1,589,000 บาทนะครับพี่ยนต์ขายแค่ 799,000 บาทราคาเดียวราคาเดิมนะครับผมยังไม่ขยับนะฮะยังไม่ขยับนะครับผมนะนี่นะจอดอยู่นู้นเลยพี่นะสีบรอนซ์นะครับผมแล้วก็สีขาวติดจองเรียบร้อยแล้วนะจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมเนี่ยก็ขอขอบคุณลูกค้านะที่ให้การสนับสนุนนะครับสำหรับตัว 2.5 นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะออกเคมอเตอร์ด้วยนะครับ 2.5G เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะด้านหน้า 2 จุดนะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ ได้รับความนิยมนะเครื่องขับสนุกนะล้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น limited edition นะ1ล้อไม่ใช่1ล้อ1รุ่นเนี่ยนะแม็ก18 นิ้วนะครับผมมีให้แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวจริงนะครับยางรู้สึกเป็นปี 24 นะฮะคันนี้ยางปี 24 เป็นดันลอป LM 705 นะปี 24 นะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ 225 18 นะครับ 45 18 225 หรือ 235 ผมจำไม่ได้นะครับนี่นะยางสปอร์ตนะครับ ใช้ได้เลยคันนี้เหลี่ยมคอนสันไม่มีบุบไม่มีลูกยิ้มนะครับกระจกเดิมโตต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะไฟหน้า daytime running light นะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยพี่ทะเบียน 8กพนะ8093 นะครับขายราคาเดิมนะฮะเข้ามาใหม่พี่นะเติมมันเข้ามานะครับให้ทันแล้วกันนะคันนี้เลขไมล์อยู่ 124,000 โลนะครับรถหน่วยงานของบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเข้ามาที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้สภาพค่อนข้างดีด้วยนะครับคันนี้ภายในเป็นเบาะสีดำติดฟิล์มเรียบร้อยนะน่าจะประมาณ60 ครับพี่นะครับสวยเลยรองรับน้ำมัน E85 นะครับผมนะรหัสเครื่อง A25A นะครับ 2.5 ลิตรนะฮะ 209 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้8 สปีดนะฮะเกียร์เฟืองนะไม่ใช่ CVT นะครับมันถึงขับมันไงพี่ผมบอกเลยว่าใครที่ไม่อยากตามนะฮะบนท้องถนนนะไม่อยากเป็นผู้ตามนะคันนี้นะฮะตอบโจทย์พี่นะฮะเร่งแซงสนุกครับนะสำหรับตัว 2.5G นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของคันนี้กันครับ มาครับมาต่อในส่วนของภายในคันนี้กันนะครับนะภายในคันนี้ก็เดิมๆนะครับภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยกันแล้วกันนะครับผมคันนี้นี่นะพี่ดูปีกเบาะโอ้โหเลขไมล์124,000 โลพี่นะรถประจำตำแหน่งนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงแล้วก็ดูปีกเบาะโอบรัดลำตัวนะ ไม่มีขาดนะสภาพสวยจริงๆนะฮะในส่วนของ จุดขึ้นลงนะครับตัวพักแขนนะครับนี่ไม่มีขาดสภาพเดิมไม่มี drop เลยนะ ฮะกุญแจได้มา2ดอกนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะฮะด้านข้างนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับนี่นะฮะออกแบบในพื้นฐานของรถผู้บริหารนะครับเบาะคนข้างๆพี่ผมให้ดูปีกเบาะจากฝั่งนี้เลยนะ สวยไม่มีล้มนะฮะหัวเกียร์ยิ่งแล้วใหญ่พี่โอ้โหพี่ดู ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคันนี้นะครับเดี๋ยวมีเก็บรายละเอียดของสีแค่นั้นเองนะฮะเพราะดูแล้วนะจะมีโดนสะเก็ดหินโดนรอยขูดขีดมาบ้างนะครับเป็นตามธรรมดานะของรุ่นนี้นะฮะลิ้นมันยื่นนิดนึงพี่ <laughs> นะฮะ ด้านข้างนะครับแผงประตูนะครับเดี๋ยวมีเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับรถเพิ่งเข้านะครับได้แค่ล้างภายนอกแค่นั้นเองนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยนะครับจุดเชื่อมต่อสวยนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับ soft touch แล้วก็ได้ นะฮะโครเมียม ด้านในไฟเมไลท์นะฮะมีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของ กระจกลงนะออโต้ทั้ง4บานนะพับกระจกไฟฟ้าเป่ากระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ Memory Seat นะมีให้ 2 จุดนะครับปุ่มกดนะฮะมี traction control นะฮะเปิดฝาท้ายฝาถังแล้วก็ push start นะครับมาโอเคมาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าคันนี้ได้ผ้ายางเดิมทั้ง 4 ชิ้นนะครับ นะฮะมานะฮะนี่กุญแจเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ขัดกุญแจอีกทีนะรู้สึกเป็นคราบกาวแค่นั้นเองพี่นะครับมาฮะสตาร์ทเครื่องครับ1 2 3นี่นะฮะพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้นะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนเลื่อน <laughs> ไม่ใช่สิเราต้องใช้คำว่าเนี่ยนี่นะเดี๋ยวดูหน้าจอก่อนนะหน้าจอมีโดนขูดขีดนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวปรับแก้ไขให้ นะครับ พวงมาลัยนะครับเลื่อนยืดเข้ายืดออกแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะเดี๋ยวผมทำให้ดูปึ๊บอ่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก นะจะอยู่นี้มาปึ๊บผลักมันเข้าไป นะครับแล้วก็ยกมันหน่อย นี่นะ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าผมขายาวนะหัวเข่าสูงนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะจะได้ไม่ติดเข่านะครับแอร์แบ็กมีให้7ใบนะฮะด้านหน้าคู่จะเป็นฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนข้างๆนะแล้วก็เสา A นะทั้งสองนะครับแล้วก็หัวเข่านะครับจะประมาณนี้ นะด้านหลังรู้สึกจะเป็นอยู่ในตัวของส่วนของเสา C นะครับนะ เชื่อมต่อโทรสายรับสายนะครับแล้วก็เป็น Cruise Control นะมีมาให้นะล็อกความเร็วแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับนะซึ่งลายของตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่ามีอะไรบ้างอ่ะมาดูกัน นะครับปึ๊บปรับกล้องหน่อย ไฟโชว์ตอนนี้มีโชว์ในเรื่องของแรงดันลมยางแค่นั้นเองครับ นะนอกนั้นก็เดี๋ยวใส่ลมแรงดันลมยางเข้าไปเท่าเดิมก็หายนะครับblind spot monitor นะครับ traction control เปิดอยู่นะครับ rear cross traffic alert เปิดอยู่แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันเปิดอยู่ม่านหลังไฟฟ้าสามารถปรับตั้งค่าได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับสำหรับลายในส่วนของเอางี้ดีกว่าถ้าเป็นตัว 2.5 น้ำมันล้วนนะครับ ถ้าพี่อยากอัปเกรดนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะให้เป็น ฟังก์ชันที่เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมแนะนำเป็นตัว Minor Change Premium นะฮะ 2.5 Premium นะตัวนั้นนะครับจะได้ในส่วนของ แจ้งเตือน ก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้สำหรับตัว 2.5 Premium Minor Change ปี 2022 ขึ้นไปนะครับหรือว่าในปี 2021 ปลายปีนะก็อยู่ในโฉมนั้นนะครับนี่หน้าจอนะฮะมีรอยขูดขีดนิดนึงนะเดี๋ยวทำแก้ไขให้นะครับผมนะหน้าจอ นอกนั้นก็มีแอร์ปรับออโต้แยกซ้ายขวานะครับ นะฮะแล้วก็เป็น dual ได้นะฮะ wireless charger นะครับนี่มีมาให้ด้านในนะตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยปึ๊บหัวเกียร์จะบังหน่อยนะนี่นะวางโทรศัพท์ก็สามารถชาร์จได้เลยครับ นอกนั้นก็เป็นพวกpower outlet นะครับ AUX USB นะครับมีมาให้ที่วางแก้วมีให้ 2 จุดนะครับนะใส่เยติได้ตกแต่งเป็นลายไม้ลายเสือนะครับฝั่งนี้เหมือนกันลายไม้ลายเสือนะครับด้านในเป็นไฟเม็ดไลท์ตรงนี้เป็น soft touch นะฮะมีเกะให้ด้านในใส่ของนะฮะแล้วก็ด้านบนนะเป็น soft touch เหมือนกัน นะฮะพวงมาลัยสวยอยู่พี่นะโอ้โห อ่ะมีสะกิดตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวทำให้นะครับสำหรับพวงมาลัย2จุดนะฮะพวงมาลัยแล้วก็ตรงหน้าจอเครื่องเสียงอ่ะเดี๋ยวดูกล้องถอยหน่อย1 2 3ปุ๊บ กล้องถอย2มุมมองนะครับนี่นะฮะตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่นะ นะฮะมันก็เลยหน้าจอไม่ค่อยสว่างนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับถือว่าชัดเจนอยู่กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมีมาให้แล้วแผงบังแดดด้านหน้านะครับนะมีกระจกให้มีไฟให้ที่ใส่แว่นไม่มีนะเพราะคันนี้มีซันรูฟนะครับอ่ะดูซันรูฟหน่อยปุ๊บ one touch นะครับนี่สามารถเปิดได้เลย กระจกด้านบนที่เป็นซันรูฟนะฮะก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะน่าจะประมาณ60พี่นะครับไฟด้านหน้านะฮะเป็นไฟมินิมอลมินิมอลหน่อย นะครับนี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไฟ2แผนที่คันนี้ออกเคมอเตอร์ นะครับกระจก แล้วก็ไฟมีมาให้นี่ประมาณนี้เลยพี่ด้านบนเป็น soft touch ไม่เหนียวติดมือนะไม่เหมือนรุ่นก่อนปี 11 นะฮะรุ่นนั้นอาจจะเหนียวโหมดการขับขี่ครับสำหรับตัว 2.5G นะครับมีมาให้แล้วนะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ เบรกโฮมีมาให้เบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงๆนะสำหรับตัว 2.5G นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะครับอนาคตผมว่าไม่ผิดหวังนะครับมีกินมีใช้แน่นอนพี่นะครับขายต่อมีราคาบอกงี้แล้วกันนะครับจุดขึ้นลงนะครับ scuff plate นะแล้วก็กลับบันไดนะเลอะเฉยๆพี่นะไม่มีรอย นะครับแล้วก็ด้านในนะ แป้นเบรกคันเร่งนะครับมีไฟส่องเท้าให้ด้านในนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับแผงประตูด้านหลังมี ม่านส่วนตัวให้นะครับทั้งสองฝั่งนะฮะ แล้วก็ด้านในไฟเบี้ยไลนะตรงเปิดประตูนะครับผมนะกระจกลงออโต้นะครับนะ soft touch สวยไฟ welcome นะครับแล้วก็ซีลกาวเหนือฝานะครับกระจกเดิมโตต้ากระจกเดิมโตต้า จุดขึ้นลงนะครับ scuff plate นะฮะแล้วก็กาบบันไดนี่ นะผ้ายางรองพื้นนะ พรมนะครับตรงรุ่นพี่นะผ้ายางรองพื้นครบทุกจุดนะครับนะด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยปุ๊บ <coughs> ไฟมันจะดูมินิมอลมินิมอลหน่อยนะเล็กๆนะครับแล้วก็พี่ดูเบาะด้านหลังเหมือนใช้คนเดียวนะคันนี้นะครับโอ้โหพี่ดู ดูความดูผิวของมันสิ นะฮะนี่ ไม่มีรอยยับเลยนะครับ ฝั่งนู้นเหมือนกัน นะฮะนั่งอาจจะนั่งบ้างนะครับ เหมือนกับไปส่ง <laughs> เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นั่งไม่นานนะไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ที่ใส่แก้วนะครับมีมาให้แล้วก็ตรงที่เท้าแขนนะสวยไม่มีขาด นะรองรับ ISOFIX นะครับหรือว่า car seat นั่นเองนะฮะด้านบนหลังคาเพดานไม่มียันไม่มีขลานะครับคันนี้รถหน่วยงานนะครับผมของบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาดูที่ จุดคีบของหุ่นยนต์นะฮะยังอยู่นะครับ แล้วก็ พวกกระดูกงูต่างๆนะครับ สวยไม่มีขึ้นสนิมนะฮะไม่คดไม่งอเลยนะเดิมๆสวยนะล้อแม็กนะครับมีครูดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำให้นะฮะทั้ง4วงเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ทั้ง4วง ลายจะเป็นเอกลักษณ์จริงๆพี่นะครับ ยางเป็น ดันลอปนะฮะ สปอร์ต LM 705นะครับปี 2024 นะครับดิสเบรกด้านหลังช่วงล่างเป็น Double Wishbone ข้างหน้าเป็น MacPherson Strut นะฮะตัวนี้ไว้ใจได้พี่นะหักหลบต่างๆนะครับโค้งโค้งเอาอยู่นะฮะนะครับเอาอยู่ นี่ด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยให้4จุดนะครับ และที่สำคัญ 2.5 พี่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ209แรงม้านี่คือส่วนหนึ่งของ209นะครับ ท่อคู่นะครับ พี่ต้องได้ท่อคู่มานะครับ ไฟท้ายสวยเดิม นะครับใส่ลัก 2.5G K Motor มาเปิดฝาท้ายหน่อยปึ๊บ ตัว เม็ดอาร์คนะครับซินกาวเรียงทั้งฝานะครับ โคมไฟไทยโคยโตนะนี่นะรูปไปไม่มีสารนะครับ สีรองพื้นเดิมพี่ ไม่เงานะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ แล้วก็ซีลกาวนะฮะใต้ฝา รางน้ำใต้กระจก นะได้สภาพเดิม กระจกเดิมโตต้านะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วก็ไล่ฝ้าไม่มีขาด สติกเกอร์คำเตือนตรงนี้ยังอยู่นะนี่นะครับนะแล้วก็ผมแง้มให้ดูนี้หน่อยนี่ น็อตไม่มีขยับนะน็อตเดิมนะผมนะจะต้องดูนี้ด้วยนะครับ บางทีผมไม่ค่อยได้แง้มเพราะว่าดูฝาเดิมแล้วไม่จำเป็นต้องแง้ม นะครับ จุดขึ้นลงจุดพักของนะ นี่ นะครับ มีสะกิดนิดนึงนะครับนอกนั้นสวยนะครับ แล้วก็พี่ดูผ้ากำมะหยี่ เป็นแนวทิศทางเดียวกันนะครับนะไม่มีช้ำนะครับ ดูนี้หน่อย อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นซีลทางมะพร้าวช่วยเหลือพื้นฐานมีแม่แรงบล็อกขันล้อนะครับไม้ขันแม่แรงหูลาก นะครับยางสวยล้อแม็กได้เป็นลายเดียวกันนะฮะ18 นิ้วเหมือนกันนะครับซีลทางมะพร้าวด้านหลังนะฮะตรงแผงกันท้าย สภาพเดิมพี่นะ ดูแล้วไม่ชนพี่ ด้านหลังเดิมนะครับ ไฟส่องแผนที่กล้องถอยนะครับ จุดเดียวอยู่นะ คันนี้รองรับน้ำมัน E85 นะครับ เบาะฝั่งนี้พี่ดู โอ้โห เนียนสุด ไม่มีคนนั่งนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ด้านหลัง โอ้คันนี้ได้ใช้คนเดียวนะ124,000 โลนะครับ แผงด้านท้ายแผงประตูด้านท้าย นะฮะ ม่านส่วนตัวมีมาให้กระจกเดิมโตต้านะครับ ซีลกาวในฝาเม็ดอาร์คยังอยู่ ยางกันเสียงแน่นๆ นะครับ แผ่นเพจสูติบัตรประจำตัวรถ ผลิตเมื่อ March นะครับเดือนมีนานะปี 2019 นะครับ Made in Thailand นะผมนะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง A25A นะสติ๊กเกอร์ตัวรถสติ๊กเกอร์มอกนะฮะยังอยู่นะ ตรงน็อตไม่มีขยับ แล้วก็เบาะคนข้างๆพี่ดูโอ้โห ผิวเนียนจริงนะครับเมื่อเทียบกับคนขับนะคนขับจะถูกใช้งานเยอะกว่านะครับนอกนั้นเบาะ3ตัวนะฮะทั้งเบาะหลังทั้งหมดนะฮะแล้วก็เบาะด้านหน้าฝั่งซ้าย เหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนไม่มีคนใช้พี่นะฮะสันนิษฐานได้เลยว่าคันนี้ใช้รถคนเดียวพี่นะครับใช้รถคนเดียวนะคนขับคนเดียวเป็นรถประจำตำแหน่งครับ ของบริษัทญี่ปุ่นนะครับแล้วมาเหมือนกันหมดอย่างนี้หมดเลยนะของบริษัทญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับนะผมค่อนข้างชอบแล้วนะครับ มาสวยหมดเลยนะทุกคันนะครับจุดเชื่อมต่อสวยนะครับกระจกเดิมโตต้า ด้านบนนะหลังคาสลูปนะครับนี่ นะยางต่างๆนะครับไม่มีแห้งไม่มีกรอบนะครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนรับประกันให้ นะครับผม สภาพเดิมจริงใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะสำหรับตัว 2.5 นะครับมารอบนี้นะครับคันนี้รู้สึกเข้ามาคันเดียวนะ เข้ามาคันเดียวพี่อ่ะเดี๋ยวผม เปิดฝากระโปรงก่อนลืมเปิด มาครับไม่ตัดแล้ว นะครับ ห้องเครื่อง A25A 2.5 ลิตรนะฮะ209 แรงม้าพี่แรงดึงหลังติดบอร์ดเลยนะ250 นิวตันเมตร เลเบลนะฮะยังอยู่นะครับ1 2 3 3 จุดนะสำหรับตัว 2.5G นะครับ เป็นอาร์คเซาหลินนะฮะเม็ดอาร์คเซาหลินยังอยู่นะซีลกาวเดินหน้าฝาพี่โหลูกกลมสวยนะ สวยเดิมจริงคันนี้นะครับแล้วก็ ฟิล์มใสยังอยู่ ฟิล์มใสนะยังอยู่โช้คดันได้สุดกระบอกนะครับโช้คดันฝา น็อตฝาหน้าไม่มีขยับครับได้ความเดิมเลย ซีลกาวเดี๋ยวน้ำฝา ฉนวนกันความร้อนนะแนบแนบแน่นแน่นพี่ นะฮะ ด้านบนสวย นะฮะ ฟิล์มใสยังอยู่นะ ฟิล์มใสยังอยู่ฝาโปร่งหน้าเดิมครับ บอกเลยการันตีถ้าหน้าเดิมท้ายเดิมแล้วก็ โอ้โหเกรดเอพี่ผมบอกเลย นะครับแล้วก็ด้านบนนะที่ปิดคันบนหม้อน้ำนะครับพลาสติกเดิม นะฮะนี่คือเสียงของเครื่องยนต์นะครับ นะไปเกณฑ์ฝาสูบฝาวาล์วแห้งๆนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มครับผม นี่ ยางท่านเครื่องใหญ่ๆนะครับน้ำมันเบรก กระโหลกบังโคลนด้านในนะเม็ดอาร์คเลี้ยงสวยเลย นะครับโช้คเดิมถังพักน้ำ นะฮะหม้อน้ำ แล้วก็กรองอากาศทางเข้าของ ID นะครับกรองอากาศ แบตเตอรี่นะครับ ECU แผงฟิวส์รีเลย์ นะฮะแล้วก็ปั๊ม ABS พี่นะเครื่องจะอยู่ประมาณนี้ แห้งๆเดิมๆครับนี่นะฮะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์8 speed นะครับออโต้8 speed เป็นเกียร์เฟืองไม่ใช่ CVT นะมันถึงขับสนุกไงนะฮะแล้วก็ ทนด้วยนะครับตัวนี้แรงได้โดย NA นะครับนะเครื่องเดิมๆของ Toyota เลยไม่มีระบบอัดอากาศที่เป็นตัวเทอร์โบนะครับนี่เป็นตัวเก่งของ Toyota เลยนะฮะการทำเครื่องแบบนี้นะ Toyota ชอบนะฮะแล้วมันทนด้วยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับคันนี้ออกห้างอยู่1,589,000 บาทนะฮะเพชรยนต์ขายราคาเดิมครับ 799,000 บาทนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะรอผลอนุมัติได้ภายใน2ชั่วโมงนะครับ มาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับคันนี้ฟิล์มเสียนิดนึงเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ซื้อสดมีแบบ 3.5% นะครับผมถ้าต้องการถูกกว่านี้โทรคุยละเอียดกันนะครับเบอร์ผมด้านล่าง 093 269 9898 นะฮะบีมเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ช่องทางไลน์แอดนะครับแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับมี A น้อยๆนำหน้านะฮะ66 BBB นะครับ62 ตัว B 3 ตัวทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้มีคันเดียวแล้วนะครับเพิ่งเข้ามาแล้วก็มีคันเดียวจริงนะนอกนั้นติดจองไปหมดแล้วนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาจริงพี่นะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะแค่ล้างข้างนอกอย่างเดียวนะครับแล้วก็น้องทำความสะอาดล้อแม็กห้องเครื่องแค่นั้นเองนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบเต็มสูบนะครับนะมีแค่นี้เองประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะครับ 2.5G มีมาไม่บ่อยพี่นะครับสวยจริงๆนะทะเบียนสวยด้วยนะ8093นะครับมา ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ